เบอร์แม่ครับ
082-9934567
082-9934567ครับ
ออกไม่ได้ค่อยออกนี่ออกดึก
อ๋อ
ฮัลโหล ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหญิงอะ
ฮัลโหลแม่ของหญิงหรือเปล่าครับ
อัญชลีอะอัญชลี อัญชลี
แม่อัญชลีป่ะเนี่ย อ๋อพอดีลูกสาวรถล้มเหรอฮะ ลูกสาวรถล้มเหรอครับ
ไม่เขามีสิทธิ์ที่ไหนถาม
แต่ว่า แล้วมีบัตรอะไรครับ
บัตรสิทธิ์รักษา
อะไรครับ ได้
พอด้วย
ไม่ใช่มีไปประกันอุบัติเหตุ
เอาไหมเอาไหม
พรบ
ไปราชวิถีบอกเขา
เดี๋ยวจะ ทำไว้ขึ้นไปส่งไปราช
ร่วมกตัญญูร่วมกตัญญู ร่วมกตัญญู
ลูกกตัญญูจะส่ง ไป
จากนั้นมาไม่ยินพัตเตอร์อะ
เอาเทป
พอแล้วพัตเตอร์ก่อนพอแล้ว
พี่เขาไง
เดี๋ยวรถก็ไปไว้ที่โรงพัก
เดี๋ยวลงไปโรงพัก
สน.หัวหมาก
สน.หัวหมาก ครับผม
ให้แม่มาติดต่อร้อยเวรนะเดี๋ยวรถไปที่โรงพัก
ใช่ใช่ใช่ แม่เข้ามาแล้วเดี๋ยวติดต่อกันครับ
ขาเป็นไรบ้าง
ไม่มีเหรอ
30 บาทเขาที่ไหนไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีสิทธิ์
เมื่อกี้ไม่ได้ถามญาติเขาต้องถามแม่ผม
มีพรบ
มีพรบใช่ไหม
บางขาเขาเป็นไรบ้าง
ได้ไม่ครับกำมิด
เยอะไปหมดจนดำเลยนอนคุกอยู่หลัง
เจ๊ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงครับ ไปนู่นกันหมดเลย ไม่พวกเราไงไปแล้วครับแบบอยู่กันหมด
ขาคุณไหนลองยกนี้ลองขยับนี้ได้ไหม
เจ็บตรงไหนไหมขาเจ็บไหมไม่เจ็บนะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนโอเคครับพอแล้ว
ตอนที่ป่าเขาลามได้ เขาป่าลามได้
จับไว้นะอย่าเอาออกนะจับไว้
ดาราเดี๋ยวนี้ปัญหาเยอะ
ทำตามที่หมอเขาบอกนะ
เพราะนี้ไปโรงพยาบาลรัฐบาลเพราะโรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้ต้องคุณต้องสำรองจ่ายเองอะไรเองนี่ดาราคนดารา
มันไม่ตีกันเลยเหรอ
ฮะ พอดีไปเล่นพยาบาลไว้ เขาเลยไม่ตี
แล้วไปทำแผลหมอ
อ๋อ นั่นแน่ ไปแย่งเวรเปรหรือเปล่า
ไม่เล่นนะ ไม่ ผู้ชายพยาบาลผู้ชายวันนั้นจะเอาสายเบลฟาดมันจริงๆ จริงๆนะนี่จริง
อ๋อ
พยาบาลผู้ชาย
ไอเราก็นึกว่าเอาไปเอาพยาบาลไปแย่งเวรตรงเวรเปเขาอะไรเงี้ย
จะเอาสายเบลบอกเอาเถียงไม่เถียงกูจะฟาดแม่งนี่สายเบลนี่
แกไหน
บังไงดุเดี๋ยวดุ
นี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะก็แม่งเถียงแค่กูบอกอะไรมัน
อยู่ไหม
ทำเป็นว่ากูเนี่ยพยาบาลวิชาชีพไง
อยู่
อืม
ได้ไหม ปัดขามาเบาๆนะครับค่อยๆปล่อยนะครับ นั่งเฉยๆโอเคขอดูแผลที่หน้าอก ลองเอาก่อนมา ไม่เป็นขึ้น
ไงบัก
เดินได้ไหม บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ดูนะ
อยู่น้ำไหมมาไหมอ่ะ กลับ มาไหมเนี่ย
หาแฟน
หาแฟนเหรอ
แฟนอยู่ลาดพร้าว110
อ๋อสีลมนี่ออกไปเลย
บัก ไงบัก บางต้องยกแมงกะไซขึ้นกระบะแล้วแหละ
แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วแม่มา
แม่อยู่โรงพยาบาลราชวิถี
แม่อยู่เป็นเจ้า
ขอวิทย
เดี๋ยวไปครับนอนได้ไหม
จะลงมาใส่
ไม่รู้
เดี๋ยวลุกขึ้นนั่งแล้วนอนตรงนี้นะ
ไม่รู้
เดินมา
ไม่ได้กระเป๋าไม่ต้องห่วง
เดินมา ถ่ายรูป นี่ไหมเดี๋ยวนอนตรงนี้นะ
ไม่รู้
นอนเลยครับ
เอาหัวไปนี่
หัวไปด้านโน้น
หัวไปนี่
นอนครับ
แต่ลงมา
นอน
ดูอะไรใช่ป่ะไม่มีอะไรใช่ป่ะ
ไม่ดูทิ้งไม้เฉย
เดี๋ยวกระเป๋าเดี๋ยวผมหยิบมาให้
ไม่ต้องห่วงไม่หาย
กระเป๋าหยิบมาให้นะเดี๋ยวให้ถุงไว้
อะไรพี่เอ็ม
เอาอะไรนอนเลยครับ
ฮะ
เอาอะไรมั่ง
เอาอะไร
พรบ
เอาพวกของที่อยู่ที่รถมีของมีค่าอะไรหรือเปล่าไง โอเคครับ
โอเคนะ ขยับตัวไปนิดนึงเอาละ มือกอดอกนะ มือกอดอกมือกอดอกครับ
นี่เหรอ แล้วกระเป๋านะครับกระเป๋ากอดไว้ที่มือเลย
น้องครับ เอากระเป๋าเรากระเป๋า
รัดแน่นนะเดี๋ยวน้องเจ็บ
รอคนดีกว่า
เบลอีกอันน่ะ
สองอันก็พอแล้วมั้ง
ให้กอดกระเป๋าไว้
เอาคนยก
ได้ลองบ้าง
แล้วตรงนี้หน่อยนะ
เอาฝั่งนี้ดีกว่าปลอดภัยนะ
ยกหน่อยนะ
ครับ
ไม่รู้เลยครับ
บางรถข้างหลังนะ
อีกนิดนึง โอเคพอ
เห็นขับรถไปผมมา
แล้ว ยกหัว
หน้า
ขับได้ไหมยกหัวนี่
ได้เขาดูแล้ว
ไม่อย่าเพิ่งไม่ให้นี่บอร์ดยกบอร์ดนี่ ไม่เนี่ยยกบอร์ดนิดนึงจะดูสาย belt มันรัดสาย belt ย่น เอาละ
เอาเดี๋ยวมาแปะรถ
เดี๋ยวแปะแจ้งให้ด้วย
เดี๋ยวผมแจ้งให้บัง ผมแจ้งให้ เดี๋ยวโทษนะครับ
จอดเลยได้จอดไว้เดี๋ยวมันเจ็บ
น้องเดี๋ยวรถเดี๋ยวพี่เอาไว้ที่สอนอให้นะเดี๋ยวไปหาหมอเสร็จแล้วค่อยกลับมาเอานะครับ
เนี่ย
ใช้ตัว
ดูอะไรอ๋อได้
เดี๋ยว
อ๋อนี่เครื่องปั่นไฟคือนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ ได้เลยช่วยกัน เดี๋ยวนะเอาพบดีกว่า เอาไหมพบ15เดี๋ยวให้ยืม
แล้วแต่เลยบังผมยังไงก็ได้
รหัสผมไม่ใช่เลย
ผมไม่ยืนหาเลย
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณเพื่อนแอนหองเนี่ย